สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันเสาร์ 20 ธันวาคม 2025 นะครับวันนี้ก็เป็นบทอ่านจากบทเทศสรรเสริญพระนางพรหมจารีมารีโดยนักบุญเบรนาร์ดอธิการหัวข้อก็บอกว่าโลกทั้งโลกรอคอยคำตอบรับของพระนางมารีข้าแต่พระนางมารีพรหมจารีพระนางทรงได้ยินว่าพระนางจะทรงครรภ์และบังเกิดบุตรชายมิใช่โดยบุรุษแต่โดยพระจิตทูตสวรรค์รอคอยคำตอบรับเพราะท่านต้องกลับไปหาพระเป็นเจ้าผู้ทรงส่งท่านมาข้าแต่พระนางมารีข้าพเจ้าทั้งหลายก็เช่นกันรอคอยคำตอบที่เต็มเปี่ยมด้วยความเวทนาสงสารจากพระนางคำตัดสินใจคำตัดสินให้ต้องโทษถ่วงทับอยู่เหนือข้าพเจ้าทั้งหลายพระนางได้รับมอบค่าไถ่แห่งความรอดของข้าพเจ้าทั้งหลายพวกเราจะได้รับอิสระทันทีเมื่อพระนางยินยอมโดยพระวจนะนิรันดร์ของพระเป็นเจ้าเราทุกคนได้รับชีวิต และนี่แน่ เราตายในคำตอบรับสั้นๆของพระนางพวกเราได้ถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อจะได้รับชีวิตข้าแต่พระพรหมจารีที่น่ารักอาดัมผู้ร่ำไห้ด้วยความทุกข์ถึงครอบครัวเพราะถูกเนรเทศจากสวรรค์ก็วอนขอสิ่งนี้จากพระนางด้วยอับราฮัมทูลขอดาวิดทูลขอบรรดาอัยกาผู้ชอบธรรมและบรรพบุรุษของพระนางต่างทูลขอจากพระนางเพราะพวกเขาได้เจริญชีวิตในเงามืดแห่งความตายนี่คือสิ่งที่โลกทั้งโลกรอคอยและกราบแทบพระบาทของพระนางเป็นการถูกต้องที่กระทำดังนี้เพราะถ้อยคำของพระนางนั้นให้กำลังใจแก่ผู้น่าสงสารปลดปล่อยเชลยให้เป็นอิสรภาพแก่ผู้ถูกปรับโทษแท้จริงก็คือความรอดแก่บรรดาบุตรหลานของอาดัมมนุษยชาติทั้งสิ้นโอ้พระนางพรหมจารีโปรดตอบรับโดยเร็วเถิดโปรดรีบตอบรับทูตสวรรค์หรือตอบพระเป็นเจ้าโดยผ่านทางทูตสวรรค์ทรงตอบเพียงคำเดียวและรับพระวจนะของพระเป็นเจ้าจงทูลด้วยถ้อยคำของพระนางเองและรับพระวจนะของพระเจ้าไว้ในครรภ์ เพียงแต่เผยพระวาจาเดียวและโอบกอดพระวจนะนิรันดรเหตุใดพระนางจึงทรงรีลอเหตุใดพระนางจึงทรงกลัวเล่าจงเชื่อเถิดจงถวายการสรรเสริญจงรับเถิดขอให้ความสุภาพของพระนางกล้าหาญมั่นคงความสงบเสงี่ยมแน่วแน่และในเวลาเดียวกันอย่าขาดความรอบคอบในความเรียบง่ายของพรหมจรรย์ข้าแต่พรหมจารีผู้รอบคอบสิ่งสำคัญสิ่งเดียวคืออย่ากลัว ว่าจะเป็นการอวดดี แม้ว่าการเงียบอย่างสงบเสงี่ยมเป็นที่พอพระทัยแต่การกล่าวตามหน้าที่ที่ขณะนี้จำเป็นมากกว่าอีกจงเปิดดวงพระทัยรับความเชื่อข้าแต่พรหมจารีผู้มีบุญจงเผยริมฝีปากเพื่อสรรเสริญและพระครรภ์รับพระผู้สร้างเถิดดูเถิดความปรารถนาของนานาชาติอยู่ที่ประตูของท่านกำลังเคาะเรียกถ้าพระองค์จะต้องเสด็จผ่านไปเพราะการรีรอของพระนางพระนางจะต้องเริ่มแสวงหาพระองค์ด้วยความทุกข์ร้อนพระองค์ผู้ซึ่งวิญญาณของพระนางรักจงลุกขึ้นเถิดจงรีบเร่งและจงเปิดเถิดจงลุกขึ้นด้วยความเชื่อรีบเร่งด้วยความศรัทธาและเผยริมฝีปากเพื่อสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ดูเถิดข้าพเจ้าคือผู้รับใช้ของพระเจ้าจงเป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาทะของท่านพระนางกล่าวครับพี่น้องก็วันนี้ก็เราก็ทราบดีนักบุญเบอร์นาร์ดอธิการเนี่ยก็เอาสิ่งที่แม่พระได้ตอบรับ จากการแจ้งสารของทูตสวรรค์เนี่ยก็เอานำมาแล้วก็มาตีความมาบรรยายเป็นเหมือนกับว่า ขอร้องให้แม่พระรับความจริงไม่ต้องขอร้องแม่พระก็รับอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อจะได้แสดงให้เห็นว่า แม่พระนั้นก็ทรง มีความเชื่อความวางใจและความรักในพระเป็นเจ้าอย่างล้นพ้นแล้วก็พระนางนั่นเองก็ได้ ตอบรับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใดๆนะความจริงแล้วท่านนักบุญเบรนาร์ดเองก็กล่าวหรือว่าบรรยายข้อความในตอนนี้นั้นไม่ใช่เพียงแต่ว่าขอให้พระนางรับอะไรก็ไม่ใช่นะฟังดูทำนองนั้นแต่ว่าเป็นการ เทิดเกียรติเป็นการ นมัสการหรือว่าเทิดเกียรติแม่พระที่ได้ทรงกล้าหาญที่ทรงรับ เป็นมารดาของพระผู้ไถ่นะนี่ก็เราก็ทราบดีเพราะฉะนั้นพี่น้องชีวิตของเราก็กับความเชื่อความศรัทธาที่เรามีต่อพระแม่มารีนั้นเราซึ่งเป็นชาวคาทอลิกนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็มั่นใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ทราบดีแม่พระก็ไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้าหรอกแต่ว่าแม่พระก็เป็นมนุษย์ที่ได้รับเลือกและก็ได้รับเกียรติจากพระเป็นเจ้าให้เป็นมนุษย์ที่สำคัญที่สุดเป็นคนมนุษย์ที่ได้รับเกียรติเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้านั้นมากที่สุดแล้วมากกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำไปดังนั้นตรงนี้ก็ขอให้เราได้มีความเชื่อความวางใจเช่นเดียวกันกับพระนาง คำตอบของแม่พระสุดท้ายในวันนี้ก็บอก ข้าพเจ้าคือผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้าจงเป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาทะของท่านนะก็ตอบเทวดาไปนั่นคือเท่ากับตอบรับน้ำพระทัยตอบรับการแจ้งสารที่เทวดามาแจ้งมาบอกนั้นและตรงนั้นเอง ก็พระเยซูเจ้าก็จุติในครรภ์ของพระแม่และก็พระแม่ก็เป็นมารดาและก็เป็นผู้ที่จะเป็นคนกลางระหว่างเรากับพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้น พวกเราที่เป็นคาทอลิกจึงมีความเชื่อความศรัทธาและความมั่นใจว่าพระนางนั้นก็จะเป็นมารดาของเราและก็ทรงรักทรงดูแลเราเสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อเราด้วยในชีวิตประจำวัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด